เรื่องหัวใจกำลังหวานชื่นแฮปปี้มีความสุขแบบสุดๆสำหรับวุ้นเส้น วิริฒิพา เพราะ in love อยู่กับนิก ธนภูมิกุล แฟนหนุ่มนักธุรกิจ แต่บอกเลยว่าภาพคู่หวานๆนั้นหาดูได้ยากมาก เพราะสาววุ้นเส้นที่แอบถือเคล็ดเบาๆ เพราะที่ผ่านมาเปิดทุกครั้งไม่ค่อยประสบความสำเร็จ และความรักครั้งนี้ของสาววุ้นเส้นที่ค่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ จะเห็นได้จากทุกครั้งที่สาววุ้นเส้นไปเจอเพื่อนๆ ก็จะมีหวานใจหนุ่มไปด้วยแทบทุกครั้ง งานนี้ถึงจะไม่เห็นในอินสตาแกรมของสาววุ้นเส้น แต่ก็ตามส่องรูปในแก๊งเพื่อนได้ มีแอบหวานอยู่นะ อย่างภาพล่าสุดที่เห็นสาววุ้นเส้น ควงแฟนไปทานโอมากาเสะกับสองคู่รักสุดหวานอย่าง ฟุกนาตาลี และดีเจพีเคโยเกิร์ต งานนี้ไม่รู้ว่าคู่ไหนจะหวานกว่ากัน รอก็แต่สาววุ้นเส้นว่าจะมีข่าวดีตามเพื่อนๆไปเมื่อไหร่ แฟนๆหลายคนแอบเอาใจช่วยอยู่นะจ๊ะสาววุ้นเส้น